ครับ สวัสดีทุกคนนะ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.Janpha Thadphoothon หรืออาจารย์จันพา มาวันนี้นะ ผมจะมาพูดเรื่องแผนกหรือฝ่ายสำคัญสำคัญในบริษัท Departments or divisions in a company สไลด์ต่อไป อย่างที่เรารู้ว่าบริษัทจะมีการแบ่งออกเป็นแผนกหรือฝ่ายต่างๆ ทำไมบริษัทต้องแบ่งเป็นแผนกหรือฝ่ายนะครับ เรามาดูเหตุผลนะครับหนึ่งก็คือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือ specialization การแบ่งแผนกก็จะช่วยให้พนักงานสามารถมุ่งเน้นนะครับ มีจุดโฟกัสและพนักงานก็จะได้พัฒนาความเชี่ยวชาญ specialization ในด้านใดด้านหนึ่งได้นะ เช่นแผนกการตลาดก็จะเชี่ยวชาญด้านการโปรโมทสินค้านะแผนกบัญชีก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินเป็นต้นนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า to increase efficiency นะก็คือเมื่อแต่ละแผนกมีหน้าที่นะชัดเจนพนักงานมีความเชี่ยวชาญ ผลที่ตามมาก็คืองานมีความเป็นระเบียบนะลดความซับซ้อนและความซ้ำซ้อนนะครับทำให้การดำเนินงานโดยรวมมีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า clear accountability ฟังอีกครั้งนะครับ clear accountability การที่มีแผนกต่างๆเนี่ยทำให้แต่ละหน่วยงานมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนนะครับหากเกิดปัญหาขึ้นก็จะสามารถระบุแหล่งที่มาและดำเนินการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วและตรงจุดนะครับ เหตุผลต่อมาก็คือเป็นเรื่องการบริหารจัดการที่สะดวกและง่ายขึ้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า easier management easier management ผู้บริหารก็จะสามารถดูแล แล้วก็ควบคุม การทำงานของแต่ละแผนก ย่อยๆได้ง่ายกว่าการดูแลพนักงานจำนวนมากโดยรวม สิ่งนี้ช่วยให้การมอบหมายงาน การประเมินผลและการแก้ปัญหาทำได้ สะดวกและคล่องตัวขึ้นนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันและการสื่อสาร นะครับ to facilitate collaboration and communication to facilitate collaboration and communication แม้จะแบ่งเป็นแผนก แต่การจัดโครงสร้างแบบนี้ ก็ช่วยให้การสื่อสารภายในแผนกและระหว่างแผนกเป็นไป อย่างมีระบบ systematic การประสานงานระหว่างทีมต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกันก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการลดความซ้ำซ้อนของงานนะ to reduce work complexity นะ work complexity แปลว่าความซับซ้อนของงาน งานใหญ่ๆที่ซับซ้อนสามารถถูกแบ่งย่อยออกเป็นส่วนเล็กๆที่จัดการได้ง่ายขึ้นและมอบหมายให้แผนกที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบ สิ่งนี้ก็จะช่วยลดความ การงานที่ไปกระจุกตัวนะครับ แล้วก็งานที่มันซับซ้อนเกินไป แล้วก็ทำให้การจัดการทำได้ ดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของการพัฒนาและนวัตกรรมนะครับ development and innovation development and innovation ในแต่ละแผนกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ก็จะสามารถมุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาในส่วนของตนเองได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่นวัตกรรม innovation และปรับปรุงกระบวนการหรือผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ทีนี้เรามาดูแผนกต่างๆนะครับ โดยทั่วๆไปก็จะมีฝ่ายบริหารหรือว่าแผนกบริหารภาษาอังกฤษจะเรียกว่า management department บางทีก็จะเรียกว่าฝ่ายแอดมินนะครับ หน้าที่หลักก็คือกำหนดทิศทางวางแผนกลยุทธ์ ตัดสินใจ และ ดูแลกระบวนการภาพรวมของการทำงานขององค์กรได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า ฝ่ายบริหาร อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ แผนกทรัพยากรบุคคลหรือว่าฝ่ายบุคคลนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า HR หรือว่า Human Resources Department นะ HR หน้าที่หลักของ HR ก็คือสรรหาคัดเลือกพัฒนา แล้วก็เป็นเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนเงินเดือน สวัสดิการ แล้วก็ดูแลความสัมพันธ์ของ ฝ่ายบริหารและก็พนักงานใน หน่วยงานหรือในองค์กรนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าฝ่ายบุคคลหรือ HR อีกแผนกหนึ่งที่เราก็คุ้นเคยกันเขาเรียกว่าแผนกการเงินและบัญชี ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Finance and Accounting Finance แปลว่าการเงิน ส่วน Accounting แปลว่าการบัญชี หน้าที่หลักของแผนกนี้ก็คือบริหารจัดการเงินทุนนะครับ จัดทำบัญชี รายการทางการเงินนะวางแผนทางการเงินและดูแล เกี่ยวกับด้านภาษีนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนก HR แผนกการเงินนะครับ ต่อมาก็คือฝ่ายการตลาดหรือแผนกการตลาดนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า marketing department ฝ่าย marketing นะทำงานด้าน marketing เราพูดกันนะครับ หน้าที่หลักของฝ่ายนี้โดยทั่วๆไปก็เป็นมีหน้าที่ เขาเรียกว่าวิจัยทางการตลาดนะเขาเรียกว่า market research นะ วางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด สร้างแบรนด์ branding โปรโมทสินค้าหรือบริการนะครับ ทำการตลาดและจัดช่องทางการสื่อสารนะก็เรียกว่า marketing communication นะครับ อันนี้คือฝ่ายการตลาด แผนกที่ 5 ที่เราพบกันบ่อยๆ ก็คือเขาเรียกว่า ฝ่ายเซลล์นะแผนกขาย งานเซลล์ Sales Department หน้าที่หลักก็คือ นำเสนอสินค้าหรือบริการเจรจา ปิดการขาย เปิดการขายปิดการขาย สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ และก็ บรรลุเป้าหมายนะยอดขายก็เรียกว่า Sales Target นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนกที่มีความสำคัญฝ่ายขายที่เข้มแข็งก็จะทำให้บริษัทมี รายได้หรือ revenue ที่สูงนะครับ แผนกต่อมาเขาเรียกว่าแผนก IT นะครับ แผนก IT ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า Information Technology Information Technology หรือ IT หน้าที่หลักก็คือดูแลระบบคอมพิวเตอร์ เครือข่าย แล้วดูแลเรื่องซอฟต์แวร์ ความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ Data Security และให้การสนับสนุนทางด้านเทคนิค อย่างเช่นคอมพิวเตอร์มีปัญหาซอฟต์แวร์มีปัญหาก็โทรไปที่ Help Desk หรือว่าของแผนก IT แผนกต่อมาก็คือแผนกบริการลูกค้า บางบริษัทก็จะมีแผนกเขาเรียกว่า Customer Service and Support นะครับ Customer Service and Support โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตลาดทางออนไลน์นะครับ บริษัทที่ขายของออนไลน์ หน้าที่หลักก็คือให้ข้อมูล แก้ไขปัญหา ตอบข้อซักถาม และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับ แผนกต่อมาแผนกปฏิบัติการเขาเรียกว่า Operations Department นะครับ หน้าที่หลักก็คือดูแลกระบวนการทำงานหลักนะครับ การผลิต การจัดห่วงโซ่อุปทานหรือที่เรียกว่า supply chain การควบคุมคุณภาพและการส่งมอบสินค้าและบริการนั่นเองนะครับ แผนกต่อมาบริษัทที่ใหญ่ๆก็มักจะมีแผนกวิจัยและพัฒนา หรือฝ่ายวิจัยและพัฒนา ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Research and Development หรือ R&D R&D Research ก็คือ R D Development แผนกวิจัยและพัฒนามีหน้าที่คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์บริการหรือกระบวนการใหม่ๆ เพื่อสร้างนวัตกรรมและความได้เปรียบในการแข่งขัน แผนกที่ 10 นะครับที่เราคุ้นเคยกันก็คือแผนกจัดซื้อจัดจ้างนะบางภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า procurement department บางทีก็จะใช้คำว่า purchasing department ฝ่าย purchasing department หน้าที่หลักของฝ่ายจัดซื้อก็คือจัดหาสินค้าวัตถุดิบ และบริการที่จำเป็นต่อการดำเนินงานโดยคำนึงคุณภาพรวมและราคาและเงื่อนไขที่เหมาะสมกับองค์กรและก็ภารกิจขององค์กรนะครับนี่คือแผนกจัดซื้อบางทีเรียกว่าแผนกจัดซื้อจัดจ้างนะครับแผนกกฎหมายอันนี้ก็เป็นแผนกที่จำเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า legal department legal department หน้าที่หลักก็คือการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายจัดทำสัญญาดูแลการปฏิบัติตามกฎระเบียบ และ จัดการเรื่องข้อผิดพลาดทางกฎหมายทั้งหลาย เช่นข้อพิพาทในเรื่องของการทำงาน กับองค์กรภายนอกเป็นต้น อันนี้คือ ฝ่ายกฎหมายนะครับ แล้วก็อีกแผนกหนึ่งก็คุ้นเคยกันดีเขาเรียกว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือแผนกประชาสัมพันธ์ นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Public Relations and Communications Public Relation หรือว่า PR นะครับ แล้วก็การสื่อสาร Communications หน้าที่หลักของแผนกประชาสัมพันธ์ ก็คือสร้างและรักษาภาพลักษณ์ของ บริษัทก็เรียกว่า image ของบริษัท สื่อสารข้อมูลสำคัญกับสาธารณชน และ บริการจัดการเกี่ยวกับชื่อเสียงขององค์กรเป็นต้นอันนี้ ก็เป็นแผนกทั้งหลายนะครับ ทีนี้เรามาลองตอบคำถามดูว่า ฝ่ายการตลาดมีหน้าที่อะไรบ้าง The marketing department. What are some of the responsibilities and duties of the marketing department? คำตอบ ฝ่ายการตลาดเนี่ย ก็มีหน้าที่วิจัยทางการตลาดภาษาอังกฤษก็เรียกว่า do market research วางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ marketing strategy branding สร้างแบรนด์ โปรโมชั่นสินค้า โปรโมทสินค้าหรือบริการนะและ การจัดการช่องทางการสื่อสารให้ดีนะครับ อีกคำถามหนึ่งแผนกประชาสัมพันธ์หรือฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีหน้าที่ทำงานอะไรบ้าง คำตอบก็ไม่ยากนะครับ แผนกประชาสัมพันธ์หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Public Relations and Communications มีหน้าที่สร้างและรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัท สื่อสารข้อมูลสำคัญสำคัญกับสาธารณชน และบริการจัดการชื่อเสียงขององค์กร เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า CSR ทำงาน CSR ให้กับองค์กร นะก็คือ Corporate Social Responsibilities นะครับ อันนี้ก็ เป็นการสรุปโดยรวมของ การบรรยายของผมนะครับ เรื่องแผนกต่างๆในบริษัทนะครับ ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับ